ให้ทั่ว ทุกแห่งตลอดแขวงแหล่งโลกาข้าพเจ้าขออัญเชิญ ท่านเสด็จมา ในวาระขณะนี้เถิด ขออัญเชิญเทวันทุกชั้นฟ้า โปรดเสด็จลงมาชูช่วยอำนวยผล ขออัญเชิญเทพทั่วล่าทั้งสากล โปรดมาแผ่สุภมงคล ในพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างศาลาพรหม โสตังปวัตตันติ มารเสนา ปฏิฐาตุง ปริมาณา นุภาเวนะ มารเสนา ปราชิตา นิโสนิสัง ปาลายันติ วิทังเสนติอเสสโต สาธุ สาธุสาธุ สังขาตัง โลตังกวิทู ตันติพุทธิง นะโมพุทธายะนะมะ พะทะ พระแม่ธรณี เจ้าข้าเอ๋ย สังขาตัง อยู่แล้วหรือไร อยู่แล้วเจ้าข้า เราพระแม่ธรณี ลูกอยากจะอธิษฐานคือข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐานต่อพระแม่ธรณีเจ้าข้า ว่าอย่างไรหรือข้าพเจ้าปรารถนา ที่จะประกอบพิธี วางศิลาฤกษ์สร้างศาลาพรหมวชิรโมลีณมณฑล สถานที่แห่งนี้ขอพระแม่ธรณี จงประทานเมตตาเปิดบุญเปิดวาสนา เปิดบารม
តែនេះ តាមក
ี
ប្រា ញ់នេះក៏ អត់សំ
เปิดศรัทธา ให้หลั่งไหล เข้ามา ร่วมสร้าง
សាក៏រួចលើ
ศาลา
ไปใส่
พรหมวชิรโมล
គេឡប់បានសុកទៅ អើយ
ี ให้สำเร็จ
ឡប់មកឯណោថបន
ลุล่วงโดยเร็วพลันเถิดเจ้าค่ะ
ថបនឡប់។
ข้าขอขมา ล่วงเกินพระไตรรัตน์ ขอน้อมหัตถ์ก้มเกศา รับผิด กราบขมา ขอได้โปรดงดโทษทัน ล่วงเกินคุณพ่อแม่ หรือแม้แต่ หมู่ญาติกัน ได้โปรด ยกโทษนั้น อย่าถือสาข้าต่อไป ล่วงเกินครูอาจารย์ ขอให้ท่าน จงอภัย อีกผู้มีคุณไสย โปรดอภัย ให้เมตตา ล่วงเกินท่านผู้ใด ผู้หนึ่งไส แต่ไรมา โปรดให้ อภัยข้าอย่าจองเวร กันและกัน อีกทั้ง ปูชนี สถานที่ขลังอาถรรพ์ กายทิพย์ เทพ ข้าเคยกระทำสร้างบาปกรรม อกุศล ทำมาตั้งแต่ต้น ด้วยความโลภและโกรธหลง ทำด้วยกายวจี
ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆัง
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธปูชา มหาเตชะวันโต ธัมมปูชา มหาปัญโย สังฆปูชา มหาโภควโห ติโลกเสถัง อภิปูชยามิ อิมังทชคังอธิฐามิทุติยัมปี อิมังทชคัง
นี่ก็เป็นพิธี
อธิฐามิตติยัมปี
ยกธงชัย เพื่อ
อิมัง
ถ้าตามประเพณีก็คือเรียกว่าเป็นการยกธงเพื่อชนะมาร
ทชคัง อธิฐามิ โอคเนโยคเนโยโยโย โอคเนโยคเนโยคเนโยโอ โอคเนโยคเนโยคเนโย
นี่ถวายแล้วเอ็งออกไปเลยวะ